มาก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chokd นะครับผม ก็พบเจอกันอีกนะครับเป็นประจำนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กันเช่นเคยนะ แล้วก็วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับปืน HVK 30 นะในการแต่งนะครับผมก็แต่งมาทั้งหมด 3 เซตนะวันนี้นะแล้วก็มันมี skin ฟรีด้วยนะทุกคนนะ skin รับฟรีนะอันนี้จะเป็นปืนธรรมดานะ แล้วก็เดี๋ยว ใน skin ฟรีก็เราทำภารกิจได้มานะทุกคนนะมันจะได้เป็นกล่องมานะ นี่นะทุกคนก็น่าจะทำเสร็จกันแล้วนะผมก็จะใช้เป็น HVK นะวันนี้นะผมจะเลือกมาเป็น HVK แล้วกันนะ30 นะนี่นะครับการทำภารกิจก็จากตรงนี้เลยนะทุกคน หอกฮาริโหดอะไรนี่นะครับเราก็จะได้เลือก3ปืนด้วยนะ แต่ว่าวันนี้ผมก็จะเลือกเป็น HVK นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาทำเป็น UL 736แล้วกันนะ แล้วก็จะมีลูกซองนะทุกคนก็ SH นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะเลือกเป็น HVK 30 ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ นี่นะครับ skin นะครับวันนี้ รูปทรงสวยเลยนะสีน้ำเงินปนสีชมพูนะลวดลายก็มองไม่ชัดนะไม่รู้มันคือลวดลายอะไรนะ ก็โอเคนะก็ใช้ได้อยู่นะ รับมาแล้วนะเดี๋ยวไปดู skin ก่อนครับ ติดตั้งไปเลย วันนี้เดี๋ยวมาแต่งกัน3เซตเลยนะทุกคนนะมาแต่งตั้งไว้ก่อนเลยนะเดี๋ยวผมก็จะแต่งให้ทุกคนได้ดูก่อนนะเพื่อให้ทุกคนได้เอาไปแต่งกันนะ มาเดี๋ยวมาดูในส่วนของเซตแรกเลยนะครับชิ้นแรกก็จะเป็นปากกระบอกนะผมจะใช้เป็น25นะครับระยะ damage นะ ในปากกระบอกนะครับแล้วก็ลำกล้องปืนนะผมจะใช้เป็น-12เวลายิงความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ขนาดเล็งนะครับ เลเซอร์ผมใช้เป็น-8นะครับแล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับผม ส่วนในส่วนของ magazine ผมใช้เป็น14นะครับใน magazine นะครับ แล้วก็ grip หลังผมใช้เป็นแรงดีดความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับสำหรับ grip หลังนะครับ ประมาณนี้เลยนะ ในเซตแรกนะครับเดี๋ยวมาแต่งกันในเซตที่2ก่อนเลยครับ เซตที่2ก็จะเพิ่มระยะขึ้นมานะทุกคนนะ ก็จะใช้เป็นลำกล้องนะครับ30เลย30ระยะ damage นะครับสำหรับลำกล้องนะครับ กดติดตั้งไปเลยนะอันนี้นะก็จะได้แรงดีดแนวตั้งมาด้วยแรงดีดแนวนอนนะครับแต่ว่าจะเสียเวลาเล็งยิงนะครับบวก18เลยนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปหักกับคลิปละไอ้พานท้ายนะครับทุกคนนะ นี่พานท้ายเราก็จะใช้เป็น-12นะครับเวลายิงแล้วความเร็วเคลื่อนที่ขนาดเล็งนะครับ กดติดตั้งไปเลยแล้วก็เลเซอร์ผมก็ยังใช้เป็น-8นะทุกคนนะ เลเซอร์ก็เป็น-8เวลายิงนะครับแล้วก็ magazine ก็ยังเป็น+14นะครับ magazine นะครับ นี่เลยนะแล้วก็ อีกอันนึงนะอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นใต้ลำกล้องนะครับก็จะเป็น-13นะครับแรงดีดแนวตั้งนะ นี่เลยนะครับ กดติดตั้งไปนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะในเซตที่2นะครับ เดี๋ยวก็มาแต่งกันในต่อเลยนะในเซตที่3นะครับก็จะเป็นเซตที่3ก็จะเป็นเซตติดกล้องเล่นนะ เซตที่3ก็ยังเป็น เซตที่ยิงง่ายอยู่นะทุกคนนะก็จะบวก30ระยะ damage นะครับแล้วก็ อันนี้ก็เลือกได้เลยนะกล้องนะผมจะใช้เป็นอันแรกเหมือนเดิมนะครับคลาสสิกนะแล้วก็พันท้ายผมก็ยังใช้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลเซอร์ผมก็ยังใช้เป็น-8เวลาเล็งยิงเหมือนเดิมนะแล้วก็ magazine ก็เหมือนเดิมนะครับ แค่เราเปลี่ยนกล้องเข้ามานะมันก็จะยิงง่ายขึ้นนะเพื่อใครที่ถนัดการใช้กล้องเล่นนะครับ เดี๋ยวก็มาดูการทดสอบนะระยะการยิงนะครับทั้ง2เซตนะ เพราะว่าเซต2กับเซต3 damage มันจะระยะใกล้ๆกันนะทุกคนนะ เดี๋ยวมาดูในการทดสอบนะครับแรงดีดนะในเซตแรกนะก็ประมาณนี้นะปืน HVK นะครับก็ปืนที่ค่อนข้างดีดนิดนึงนะ ก็ต้องใช้การควบคุมเล่นนิดนึงนะทุกคนนะ มันก็ค่อนข้างดีดอยู่นะสำหรับผมนะ ส่วนของ damage นะระยะใกล้นะครับก็จะเป็น24นะทุกหยิกตีนก็24นะทุกคน แล้วก็ถ้าระยะถอยออกมาหน่อยนะทุกคนนะก็จะเป็น23นะครับ เป็น23นะ แล้วก็หัวนะครับก็จะเป็น29ครับหัวนะสำหรับตัวหัวแล้วก็ ไกลนะถ้าเป็นไกลขึ้นไปอีกนะก็จะอยู่ที่ มันจะทำได้ที่18ถึง21นะ บางทีก็18บางทีก็21แล้วแต่นะว่าเรายิงโดนแขนหรือโดนตัวนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ถ้าตรงนี้ยัง21นะครับถ้าเป็นไกลสุดตรงนู้นนะ หัวจะเหลือ23นะทุกคน แล้วก็ตัวนะเห็นไหมมันจะอยู่บางที21นะบางทีก็18นะครับ การยิงการควบคุมยิงเอาติดบั๊กอีกแล้วตรงนี้ ยิงตัวนี้แล้วกันนะก็ประมาณนี้นะ ก็ไม่ได้ยิงยากอะไรมากมายนะทุกคน ก็โอเคอยู่นะแล้วก็มาดูในเซตที่2นะครับแรงดีดก็จะน้อยกว่านะครับแล้วก็ ซึ่งนัดแรกๆก็จะควบคุมง่ายนะในเซตที่2นะ นะครับนัดแรกๆมันจะขึ้นช้านะทำให้เรายิงศัตรูตายพอดีนะทุกคน ขึ้นสโคปก็จะช้าขึ้นมานิดนึงนะ ก็ประมาณนี้นะเวลาเราควบคุมนะนัดหลังๆก็จะ สายหน่อยนะครับในปืนนี้นะสำหรับปืน HVK นะครับ damage นะครับตรงนี้ก็ยังอยู่ที่24นะ นี่บางทีก็27ถ้าเรายิงเดินโดนแถวแถวคอนะทุกคนมันก็จะ27นะ ถ้าระยะไกลก็จะอยู่ที่21เหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าอันนี้มันจะอยู่ที่21ส่วนมากจะออก21นะเพราะว่าเซตเมื่อกี้มันจะอยู่ที่ประมาณ18ใช่ไหมเซตนี้ก็จะอยู่ที่21นะ นี่ประมาณนี้นะทุกคนในการยิงเวลาเราเดินยิงนะ เซตนี้ก็จะยิงง่ายกว่าเซต แรกนะทุกคน ในเซตที่3ก็ประมาณนี้นะ ก็ใกล้ๆกันกับเซตที่2นะผมก็จะไม่ทดสอบให้ดูแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวจะเอาเซต1ไปเล่นเลยนะแล้วก็ จะเป็นผมจะใช้เป็น perk เขียวผมจะใช้เป็นเข็มฉีดยานะครับ ก็ประมาณนี้นะในส่วนของของนะที่ใช้เดี๋ยวไปสุ่มด่านกันก่อนนะไปดูกันในแรงค์นะทุกคน ได้ด่านอะไรวะ ด่านเรือได้ไหมเป็นโอเอซิสซะงั้น โอเคนะทุกคนเดี๋ยวไปลุยกันในด่านนี้ก่อนเลยนะขึ้น scope ก็นะครับก็ค่อนข้างไวอยู่นะสำหรับการขึ้น scope นะครับ เดี๋ยวดูลวดลายปืนนิดนึงนะ ดูไม่ออกจริงๆนะว่ามันรูปอะไรนะครับ scope ก็ค่อนข้างมองง่ายอยู่นะสำหรับการเล็งผ่านนะ ก็มันมีเป็นแฉกแล้วก็มี เป็น ช่องตรงกลางให้เราได้ดูนะทุกคนมันก็ไม่ได้ยิงยากนะ ก็โอเคอยู่นะ ก็ยังพอสู้กับปืนอื่นได้นะทุกคนก็ เห็นไหมครับ ยิงหลังนะครับอันนี้ <laughs> ก็ประมาณแบบถ้าเป็น ให้การให้คะแนนนะผมก็ให้เป็น7แล้วกันนะครับสำหรับ ปืนนี้นะ สำหรับเป็น7คะแนนแล้วกันนะความ เวลาเราใช้การยิงอะไรแบบนี้นะ ว่าปืนก็ค่อนข้างดีอยู่นะแต่ว่า มันก็มีดีของมันนะทุกคนนะแต่ละปืนนะ อยู่ที่เราแต่งนะทุกคนว่าเรา แต่งแล้วเราถนัดหรือเปล่านะ โอ้ย chopper ว่ะเรียบร้อย อุ้ยเต็มเลย ทีนี้ก็จะรีวิวนิดนึงนะทุกคนนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันเป็น3เซตเดี๋ยวจะคลิปจะยาวเกินนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนเอาไปลองเล่นดูแล้วกันนะในเซตแรกนะ เดี๋ยวมาต่อกันในเซตที่2เลยนะสำหรับการเล่นนะครับ perk ผมก็จะเปลี่ยนเป็น เป็นสีเป็นปืนนะครับเป็นโล่60ตัวกระตุกนะในเซตที่2เพราะว่าเน้น ระยะนะครับ เดี๋ยวมาดูในด่านนี้นะด่านบ้านนะทุกคน ลูกเท้า ดูแรงดีๆขนาดใส่ควบคุมมาเยอะแล้วนะก็ยังรู้สึกว่าดีดมากอยู่นะ แต่ว่าเราก็ ควบคุมได้ไม่ยากนะทุกคนเห็นไหมครับ ระยะไกลก็ถือว่ายิงได้อยู่นะ เอ้ยมือโอ้โหจะสุดขอบแล้วทุกคนเอียงจน ไม่รู้จะเอียงยังไงแล้วเมื่อกี้ โอ้ยระเบิด โอ้โหสไน3คนเลยนะทุกคนนะตานี้นะ ก็คงจะออกจากบ้านไม่ได้เลยนะครับมาโดนระเบิด มาดูดิเพื่อนเราก็ขึ้นไม่ได้นะครับตานี้นะ กลายเป็น แต่งเซตแคมป์มาก็ต้องแคมป์จริงๆนะทุกคนตานี้นะ คงจะไม่มันนะเซตนี้นะเอ้ยรอบนี้นะทุกคนดูดิเพื่อนออกไม่ได้เลยนะครับ ก็เราก็จะดักรอแล้วกันนะว่าเขาเล่นสไน3คนเลยนะ แล้วคมทุกคนนะครับ มา เพื่อนโดนสไนอีกแล้วนะครับ ฟึบ ทางนี้ดีกว่า จะไปก่อนหน้าตาแรกนะ ไปดูต่อในตาที่2 เปลี่ยนฝั่งกันแล้ว ไประเบิด มาแล้วโอ้เหยียบระเบิดตายพอดีนะครับทุกคนอย่างแม่น มาออกไป โอ้โหโล่มาว่ะเหยียบระเบิดเฉย ดูดิเวลาเราดักยิงนะก็โอเคอยู่นะทุกคนนะ ก็ลั่นกระสุนก็ไม่ได้ช้าดูดิเห็นไหม สโคปก็สำหรับผมมันก็มองง่ายอยู่นะทุกคนนะ นะครับเวลาเราเล็งยิงอะไรนะครับอ้าว ลูกซองมาหลัง มา2คน ยิงศัตรูก็ค่อนข้างตายเร็วอยู่นะทุกคนนะ ถือว่า ใช้ได้ใช้ได้ คนก็ลองไปดูนะเป็นปืนที่น้องผมเล่นนะครับเมื่อก่อนนะปืนนี้นะ น้องผมก็เป็นปืนหลักของน้องผมเลยนะเมื่อก่อน แต่ว่าตอนนี้เขาก็เปลี่ยนไปเล่นปืนอื่นแล้วนะ ปึ๊บโยนระเบิดไปก่อน โอ้มันเอาโล่มาอีกแล้ว ไปมา ได้ไป1คน เราออกไปไหนไม่ได้นะทุกคนนะตอนนี้นะต้องขออภัยนะครับในการเล่นที่ไม่มันเลยนะครับตอนนี้ เพราะว่า เดี๋ยวแพ้นะครับโดนสไนนะ ออกไปก็โดนยิงอย่างเดียวเลยนะเขาดัก3คนเลยนะสไนดักทุกทางนะครับดูดิ โอ้โห ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ แคมป์จริงๆนะทุกคนตานี้นะเกือบแพ้ไปนะเขาสไนคมจริงๆนะครับก็ประมาณนี้นะ ในเซตที่2นะ สำหรับเพิ่มระยะยิงนะครับแล้วก็ควบคุมนะครับเดี๋ยวมาดูการติดกล้องเล่นนะว่ามันจะเล่นดีหรือเปล่านะครับว่ามันจะเล่นง่ายไหมนะสำหรับการติดกล้องเล่นนะครับ เอาด่านนี้นะ มอนเตลีโอ้โหดูดีทุกคน ตานี้โอ้โหโคตรตึงอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะชนะไหมนะตานี้นะ ลองดู โอ้โหวิ่งเร็วมากเรียบร้อย อัพเต็มด้วยนะชุดแดงนะ ชุดไม่ติด โอ้ย ตึงจริงๆครับตานี้ ไประเบิด โอ้โหดูดิตึงไม่ตึงไม่รู้แป๊บเดียวมาถึงฐานแล้วนะครับ ปล่อยเลยลูกซอง มา เรามาดักบนนี้ก่อนนะทุกคน โอ้โหอะไรวะ ชุดแดงดักตรงนี้เลยนะ เทมพลา ฟืบ เดี๋ยวรีวิวปืนก่อน ขอรีวิวปืนหน่อย เอาจะต่อยกลับว่ะเฮ้ย ติดกล้องเล่นก็ยิงง่ายจริงๆนะทุกคนนะก็โอเคเลยนะอ้าวโอ้โห FFAR1 ว่ะ อ้าวจบพอดีตาแรก เปลี่ยนฝั่งก่อนนะทุกคน ไปลุยเลย ฟิบ ไหน ชุดแดงอีกแล้วโอ้โห มันแรงจริงๆ FFAR1 มา ขอดักมั่งนะ ขอดักคืนแล้วกัน ไหนออกมา ขึ้นสโคปใส่กล้องเล่นยิงง่ายกว่าทุกคนนะ ก็น่าสนใจนะครับลองเอาไปใส่กล้องเล่นแล้วเอาไปยิงดูนะทุกคน ยิงง่ายจริงๆ ปืนนี้นะพอใส่กล้องเล่นมันก็ไม่ค่อยดีดเท่าไหร่นะรู้สึก โอ้ยช็อปมันชักปืนกลออกมาเฉย มาควักปืนออกมาเลย เดี๋ยวมีคนอยู่ข้างบนนะทุกคนนะ มาควักนวมออกมาหน่อย อุ้ยชุดแดง โอ้โหเดี๋ยวยืมปืนมั่ง มาขอรีวิวเป็น FFAR1 มั่งนะทุกคนนะ FFAR1 นะครับเมติกนะ ฟืบเอาอี โอ้ยไม่โดน โอ้โหอย่างเท่ FFAR1 นะครับ เอาไปกินเรียบร้อย เปลี่ยนกระสุน ปืนอย่างเท่ครับปืนเขาเราเท่ ออกมาแล้ว ดีจริงๆปืนเก็บ ไหนคึกเลยคึกเลย คึกเลย ไหนไปไหนแล้ววะ มันลงข้างล่างเหรอ มันหายไปไหนเอ้าอยู่นี่ โอ้แจ่ม เอาโดนไปกิน ปึ๊บ ดีดดีดตานี้ดีดเก็บปืนเพื่อนมา อีกตัวเดียวทุกคน ขอผมขอ เอาเพื่อนตาย นี่โอ้โหอ่ะเป็นเอาว่าตาสุดท้ายรีวิว2ปืนเลยนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะในการเล่นนะ ในเซตที่3นะ ผมว่าเซตที่3ใส่กล้องเล่นน่าจะโอเคกว่านะทุกคนนะ ก็ประมาณนี้นะในการรีวิวนะครับทั้ง3เซตนะทุกคนก็ลองเอาไปแต่งแล้วก็ลองเอาไปทดสอบเล่นกันเล่นๆนะครับเวลาเบื่อปืนอื่นๆนะผมก็รีวิวประมาณนี้ทุกคนในคลิปนี้นะก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะที่รับชมเป็นกำลังใจกันนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ